20 กว่าปีที่รักษาสายตามานะคะ เราก็ได้เห็นพัฒนาการของเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษาสายตา เริ่มตั้งแต่ PRK มาถึงเลสิกที่เปิดฝากระจกตาด้วยใบมีด แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังใช้ใบมีดอยู่ค่ะ แต่ว่าเวลาคนไข้มาให้เราเลือก แล้วหมอก็มักจะบอกว่าถ้าให้เลือกให้อ่ะหมอมักจะเลือกการเปิดด้วยเลเซอร์ หรือการใช้เลเซอร์เลย หมอชอบเลเซอร์มากกว่า เพราะว่ามันให้ความเที่ยงในการทำในแต่ละครั้ง สมมุติว่าเราวางเครื่องมือลงแล้วเราอ่ะตัดแล้วมีการหยุดก่อน แล้วเราวางที่เดิมมันยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ในปัจจุบันเลเซอร์นอกเหนือจาก Excimer Laser ที่ใช้เจียรักษาสั้นยาวเอียงแล้วนะคะ Femtosecond Laser ก็เลยมามีบทบาทค่ะ Femtosecond Laser มามีบทบาทในกรณีที่เปิดฝากระจกตาแทนใบมีด และที่สำคัญนะคะทำให้เกิดวิธีที่เรียกว่า SMILE นั่นเอง SMILE เนี่ยเราจะใช้เลเซอร์ที่ชื่อ Femtosecond Laser ค่ะ เจียระไนสร้างรูปร่างที่เรียกว่า lenticule รักษาสายตาด้วยความหนาของ lenticule นั้นๆ และคีบ lenticule ออกจากกระจกตาผ่านแผลขนาด 2 มิลลิเมตร ถ้าย้อนถามหมออีกครั้งว่าให้หมอเลือกให้ระหว่างใบมีดกับเลเซอร์หมอเลือกอะไร ขอตอบเต็มปากเต็มคำเลยว่าหมอชอบเลเซอร์มากกว่าค่ะ